Увезу тебя я в тундру, увезу к седым снегам, белой шкурою медвежью брошусь к твоим ногам. По хрустящему морозу поспешим на край земли, и среди сугробов дымных затеряемся вдали. Мы поедем, мы помчимся на оленях утром ранним и отчаянно ворвемся прямо в снежную зарю. Дарю. У-ху.
<laughs> ไปเก็บเห็ดกันจ้า
ใช่
ไปกัน
The beginning <laughs> เดินมายังไม่ถึง10 นาที <laughs> ไม่ถึง5 นาทีเหนื่อยแล้ว
วิวสวยมาก
ดูหน่อย
เจอเห็ดเหรอ What is that?
บลูเบอรี่
Blueberry
ยับ ใช่ไหม
อุ้ยลูกมันจิ๋วเชียว
อันนี้ยังไม่สุกอันนี้สุกแล้ว
นอน
ชิมหน่อย
ลูกเล็กกินได้เหรอ
กินได้
ไม่ต้องล้างใช่ไหม
ไม่ต้อง
Sure.
น่าจะมีหมาที่ฉี่แต่ไม่เป็นไรนะ
Are you sure?
เมื่อวานฝนตกไม่เป็นไร
สุกแล้วใช่ไหม
สุกแล้ว
หลอกปะเนี่ย
กินได้
อืม
ไม่มีปัญหา
อร่อย
กินได้มันต้องกัด
อร่อย
เออ แต่ลูกใหญ่อันนี้เป็นบลูเบอรี่ยังแท้แต่อันนี้เป็นลูกเล็กลูกเล็ก
อ่า
มันจะเป็นчерника แบล็คเบอรี่
อร่อยบลูเบอรี่กับแบล็คเบอรี่
อืมอร่อย
ชิมหน่อย
ชิมหน่อย
อืม หวาน อืมนิ้วเป็นสีแล้ว แล้ว
Come on, let's go.
โอเค อันนี้อร่อยมาก
อร่อยมาก
เรียกว่าอะไรนะ
บลูเบอรี่ไง
บลูเบอรี่
ใช่
ก็บลูเบอรี่แบบที่เรากินกันแหละ
อ้าปาก
โอ้โห อืม หวานมาก
<laughs> อร่อยใช่ไหม
อืม ใช่ใช่หวานมาก
Let's go.
ไปกลับบ้านกินเบอร์รี่แล้วกลับบ้านกัน
ไม่ได้กลับบ้าน
ไปไหนอะ
กินยอดเขาไง
อ้าเหนื่อยแล้ว
80%ที่รักแค่1 ชั่วโมง
อะไร
ถ้าเราเดินช้าๆอย่างนี้มันจะเป็น2 ชั่วโมงแน่
โอ้ยโอ้ย โอ้ยเหนื่อยขึ้นเขามาเก็บเห็ดยังไม่เจอเห็ดเจอแต่เบอร์รี่ ไปไปไป แล้วใครหนูเหนื่อยเหรอ
โบบะ เป็นอะไรครับ
เอาเลือดลงหัว
เป็นอะไรหรือเปล่า สบายดีไหมครับ
ว้าว very good view ใช่รออยู่ เรายังขึ้นไม่ถึงข้างบนเลยจ้า
35%นิดเดียวนิดเดียว
<sighs> วิวสวยมากตรงนี้ ว้า What are you doing there?
ตลอด
เก็บเบอร์รี่เหรอ ว้าว ว้าว กินตลอดทางเลย
เก็บเบอรี่เหรอ โอ้โห มีไหม
เต็มเลย
<laughs> กินเพื่อด้วยกลับไทยจะไม่มี
เต็มเลย
โอเคสุดยอด
ยังไม่ถึงยอดเขาจ้า เกือบแล้วนิดนึง วิวสวยมากเลย เย้ ตรงนี้เบอร์รี่เยอะมาก มีคนเก็บ อร่อยไหม
ด้วย
เย้
นี่วิดีโอครับ ไม่ นิดเดียวนิดเดียวเอง50%
โอ้
แค่1 ชั่วโมงเองครับ
<laughs> วิวดี อันนี้เป็นหญ้าสำหรับกวาง สีเขียวเต็มไปหมด
สวัสดีไหมครับบู <laughs> หนาว สั่งแล้ว ยังไม่ถึง อีกน่าจะ30%ครับ <laughs> ไหวไหม
เหนื่อย มีทางเดินแล้ว เหมือนมาเก็บเห็ด ใกล้จะถึงยอดแล้วจ้ะ
เดินมานานขนาดนี้ยังไม่เห็นเห็ดสักที
ใช่ สูงมาก <sighs> ไปกันต่อ
Come on, babe. You're very cool. จริงๆแล้วมันนิดเดียวนิดเดียวน่าจะ100 เมตรขึ้นไปแค่นี้แค่100 เมตร ขึ้นได้ภายใน1 ชั่วโมง มั้ง Come on บูบะที่รักเหนื่อยไหมอยากพักผ่อนไหม
ไม่ชันแล้วเมื่อกี้ชันมาก
ครับอยากพักผ่อนไหม พักโอเคนั่งพัก Come on, come on. A little bit.
ก้อนหินเลยอ่ะ
มันมีแต่ก้อนหินนะ ไม่มีทางเลือก But you are very cool. I'm so proud of you. Are you ready to see it? มันจะสวยแน่ สวยมาก พร้อมไหมล่ะ พร้อมไหมครับ I love you very much นะ มานี่หน่อย
โอ้โห
สวยจริง
ภูเขา
ๆชอบไหมครับ
ชอบ โอ้สุดยอด
แต่ยังไม่ได้ถึงยอดเขา ยอดเขานู่นอีกนิดเดียว
เออหล่อจังเลย สุดยอด จ้า ไปต่อค่ะ ไปกันต่อ เราเดินกันบนหินอย่างนี้เลยจ้ะ ยังไม่ถึงยอดเขาสักที แต่วิวก็สวยมากแล้ว Let's go. One more. ไปต่อ ยังไม่ถึงยอดเขาสักที แต่วิวก็สวยมากแล้ว Let's go. One more. ไปต่อ Somebody there? Somebody did reach there? โอ้โห สวยมาก จะพาไปดู Finally. Finally.
อันนี้เป็นยอดเขานะ
ถึงยอดเขาแล้ว
ยังไม่ถึงครับ
อ่ะเดินไปถึงตรงนั้นใช่ไหม
เราไปขึ้นด้วยกัน
<laughs> ได้เลย วิวสวยแล้วอ่ะ สุดยอด มีคนตั้งหินอธิษฐานด้วย โอเค let's do it together.
Come on.
You protect me here.
Are you ready, babe? Just a little bit. Let's go.
ถึงยอดเขาแล้ว
We're gonna do that. Yeah, just a little bit more. นิดเดียวนิดเดียวเอง
ว้าว โอ้โห โอ้โห
Yeah, officially we did it.
Yeah. เท่าไหร่
มันประมาณก็1,000กิโล <laughs> ไม่ใช่1,000กิโล1,000กิโลเมตร
My God. Camping here, right?
Really?
มีพร้อมย่างมีเตาไหม
อ่าฮะทำบาร์บีคิวบาร์บีคิว
เตาย่าง เราจะมาทำหินอธิษฐานกัน แบบหินแบบตั้งๆเป็นชั้นๆช่วยกันทำดีกว่าไปตั้งตรงไหนตรงนี้ดีไหม
ดี
โอเคต้องหาก้อนหินก่อน
โอ้ยมาที่นี่ไม่เหนื่อยเหรอ
โอ้ you so big. โอเคมันเช่ากันไหม
มาตัวเล็ก
I need to try the big one.
เอายังไม่มีใช่ไหม
I feel like I didn't help you.
Yeah.
อุ้ยมันจะมา
So this is ใช่ใช่งั้นดีแล้ว เดินหน่อยสุดยอด <laughs> ว้าวสวย
เย้หินอธิษฐานของเรา
So what we did here.
<laughs> สูงไหมไม่ค่อย พระอาทิตย์ยังไม่ตกแต่ก็เกือบ ลา หนาวมาก
สบายมาก
ดีด้วย
สวย เมียผมสวย
Thank you.
จ้ะ
ยอดเขาแล้ว
จุดสุดยอด
ได้สิ
โอเคเรามาที่นี่ทำธุระเสร็จแล้ว ได้เวลากลับบ้าน <laughs> มันจะไปจนไปสุดยอด
โอ้ย กี่มาแล้ว
มันจะอันตรายกว่าที่เราขึ้นมาที่นี่
ขาของฉันเป็นฝุ่นไปแล้ว
ไปดูก่อนจะเป็นยังไง
เอ๊ะถึงยอดเขาแล้ว
ที่รัก กี่โมงแล้วครับ
1 ทุ่มครึ่ง
<laughs> มันใช้เวลานานเท่าไหร่ที่เราขึ้นมาที่นี่
โอ้ย 5 ชั่วโมงปะ
ไม่ใช่3 ชั่วโมงใช่ไหม
เราออกมาตั้งแต่
เราออกมา
บ่าย 3:40
ใช่ไป3:40
อุ้ยเราขึ้น
โอ้ยสี่ชั่วโมงเหรอ
อย่า
โอ้โห
เราขึ้นมาสูงเท่าไหร่กี่เมตร
1,000 เมตรครับ
1,000 เมตร
ใช่1 กิโล
สุดๆหนาวด้วยหนาวมาก
<laughs> ไม่ไหวต้องกลับบ้าน
<laughs> วิวสวย เย้ เย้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  ได้มาดูพระอาทิตย์ตกแต่พระอาทิตย์ยังไม่ยอมตก <laughs> ขึ้นมาบนยอดเขาแล้วจ้ากว่าจะถึง
มันน่าใจอะไรง่ายกว่าการ ขึ้นภูเขาหรือลง <laughs> ลงมันก็อันตราย นี่ฉันด้วย เป็นไงบ้าง
ลงแบบเพนกวินอะ
อ่ะ <laughs> เออตลก ขึ้นก็คือขึ้น ลงก็คือลง
จ้า
อันไหนกัน
รองเท้าพังแน่
อันไหนง่ายกว่ากัน ขึ้นหรือลง
ขึ้นง่ายกว่าลงมันยาก
<laughs>
ยุง
ที่รักรู้ไหม
ยุง
ที่นี่มันไม่หนาวแต่ก็ยุงเยอะ
ไหนเห็ด
เต็มเต็มหัว
ไหนเห็ด
ยุง
พามาเก็บเห็ดทำไมไม่มีเห็ด
น่าบอกว่าจะมีเห็ดตรงนี้
มีแต่เบอร์รี่
ยืนกินเบอร์รี่สักพัก มี ที่รักจะถึงแล้วครับอีกนิดหน่อยจะถึงแล้วสาว
ถึงแล้ว
โบบา we did this.
20
We finished our hiking. Come on, come here.
1,000 เมตร
High five.
1,000 เมตร
<laughs> โอเค
ไม่มีเห็ด
finally กี่โมงแล้วกี่โมงแล้วครับ
แต่มีเบอร์รี่ สามทุ่ม 40
3:40เรา hiking มา5 ชั่วโมงครึ่ง
นี่ดูหน่อยเรา
5 ชั่วโมงครึ่งครับ
ขึ้นแบบนี้แล้วก็เลี้ยวไปนู่นขอบเขาแล้วก็
อ่าฮะอ่าฮะนู่นนู่นเดินอ้อมแต่มันสนุกกว่า
ใช่แล้วเวลาลงเราลงแบบ
โดนยุงกัดหมด
ลงจากริมนู้น
ใช่
โคตรอ้อมอ่ะ
สะโพก
ใช้ขาอ้อม
<laughs>
ขาพังหมดแล้วโอเคแค่นี้ก่อนได้เบอร์รี่ใช่
เยอะเยอะมากเยอะมาก
บ๊ายบาย
บอลอะไร
ได้เบอร์รี่แล้ว
อืมโชคดี
ขาพัง